อาหารเที่ยงเด้อจ้า มื้อนี้อาหารมื้อนี้จ้า ต้มยำปลาซาบะจ้า สดๆ ฮ้อนๆ ฝั่ง sweden เด้อจ้าเด้อ มีส้มตำจ้า ตำบักหุ่ง กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ ต้มยำปลาซาบะ แซ่บๆ นัว จวด จวดจวดแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ต้มยำปลาซาบะตัวบักใหญ่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มา ตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่ง แสงตะเวนจ้า มาอีกแล้วจ้า ต้มปลาจ้า ต้มปลาซาบะ แซ่บๆ นำกันจ้า ผักก็มีส่ำนี้ละจ้า มีผักสะไล ผักมะระ หมากมะระแช่แข็ง กินบ่เบิดก็แช่ช่องแข็งไว้ถ้ากิน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาแซ่บๆ จวดๆ นำกัน ตำบักหุ่งกับผัก ผักฝรั่ง อันนี้หอมๆ เด้อจ้ะ กินกับข้าวปุ้นนี่สุดยอดเลย มาเด้อจ้า มาจวดๆ จวดๆ นำกัน ตำบักหุ่ง เผ็ดๆ คำใหญ่ๆ ข้าวเที่ยงจ้า ข้าวเที่ยง หิว กินนำกันเด้อ ตอนแสงตะเวนจ้านี่ละจ้า ต้มปลาซาบะ สุดยอด แซ่บอีหลี ข้าวเที่ยงฝั่ง sweden เด้อจ้า <coughs> ข้าวเหนียว ตำบักหุ่งแซ่บหลาย มาจวด มาแซ่บ มาจั๊วะนำกัน ตำบักหุ่งนี่กินยามใดก็บ่เปิดบ่เบื่อ โจกปลาแดกคือเก่าหั่นแหละจ้า แซ่บ แซ่บ อันพี่น้อง ข้อยสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องขนหัวลุกพี่น้องเอ๋ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อจ้ะ อันข้อยนั่งกินข้าวจั่งซี้ล่ะ ข้อยก็เบิ่งคลิปเนาะ คลิปไอ้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ะจ้ะ มันสิมีภาพเหมือนแม่ฮันนี่ กับที่เขาว่าคือกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง พอข้อยเปิดเบิ่งภาพเพิ่นน่ะ ข้อยก็นั่งเบิ่งคลิปไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วว่าขนหัวลุก ขนลุกฟูขึ้นหนาวเลยพี่น้องค่ะ สองเทื่อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ข่อยบ่เคยเป็นจั่งซี้ ข่อยก็เป็น ข่อยบ่ได้คิดอิหยัง ข่อยก็เบิ่งไปเรื่อยๆ พอเบิ่งแค่นั้นล่ะ กำลังเบิ่ง เพิ่นว่าภาพเหมือนคือน้องอุ๋งอิ๋งอะ ภาพคู่นะ ขนหัวข่อยตั้งเลยแหม ขนคิงกันลุกหนาวสองเทื่อพุ้นน่ะ ว่าโอ้ยเนาะ นี่ละเนาะ เขาเอิ้นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ ข่อยเลยคิดย้าน ว่ามาดีเด้อ มาดีเด้อ ข่อยว่า <laughs> ข่อยอยู่ต่างแดนเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยอยู่ sweden เด้อจ้า ข่อยบ่ได้คิดอีหยัง ข่อยกินข้าวไปข่อยก็เบิ่งคลิปเข้าไป สร้างว่าขนหัวลุกแหม หนาวขึ้น ขนคิงลุกสู้โลด โอ้ยเนาะ ทางเพิ่นมาโปรดอีหลีบ่หือ ก็ยังว่า เอ้ย ผู้ใดเป็นคือข่อยเนี่ย สิฟังเพลงน้องอุ๋งอิ๋ง เพลงใหม่ที่เพิ่นออกเมื่อวานนี่ วันที่ 14 ค่ะ กำลังเปิด ว้าว วาบมา ขนคิงลุกจ้าวโลดแหม เฮ็ดกับข้าวอยู่ ขนหัวลุกเสย โอ้ย มาแรงอีหลีเนาะ ขอให้ดังๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ เด้อ น้องอุ๋งอิ๋งเอ้ย
Det var väl den jag köpte på Tempo, va?
แล้วก็
Jag tror den kostar bara 10 kronor.
รุกโคลา
Ja, rucola.
ผักนี่ นี่ออกขมน้อยหนึ่ง คือผักสะเดา แซ่บ มันหอมนำ หอมหอม กินกับลาบแซ่บแซ่บ กับข้าวปุ้น แซ่บ ข้าวเหนียวก็เหนียวอีหลี บ่มีหวด บ่มีหม้อนึ่ง มันบ่เข้ากันกับเตา นึ่งด้วยหม้อหุงข้าวจ้ะ มันก็เหนียว โอ้ย แซ่บโพดโพ เผ็ด
Hur mycket en sån här kostar?
40 kronor.
40.
Mm. Du kan äta.
Den här du kan äta upp också, den jag inte äter.
อ่ะ ผัก ซื้อมาจากที่ทำงาน ผักสลัด ซื้อกับข้าวมาจากทีมงานมาให้คุณสามีจ้ะ แต่เพิ่นบ่กิน เป็นตาเสียดายเนาะ เบ้อ ทีหลังบ่ซื้อมาให้ดอก กินยากปานนี้ คนอุตส่าห์หวังดี บ่กินให้แหม กับข้าวก็สิกินบ่บุนี่ มันเบิ่งซื่อๆ คนกินยาก กับข้าวบ้านเพิ่นนั่นล่ะ กับข้าวฝรั่ง ซื้อมาเต็มก้อนนี่ แดดออกก็แดดหนาวดอกจ้า บ่แม่นแดดฮ้อน หิมะตกมาหลายสองมื้อต่อกัน โอ้ย บ่ลืมหูลืมตา ตกคักตกแน่ ทั้งลมทั้งฝน ทั้งหิมะ ถนนก็มื่น เดินทางไปเฮ็ดงานลำบาก เนื้อปลาซาบะมันเนื้อหลาย แซ่บ ดีนะมันบ่มีก้าง มัก เฮ็ดน้ำยาขนมจีนก็แซ่บเด้อจ้า หมู่เจ้าได้หยังกิน มากินนำกัน มากินนำกันเด้อจ้า ข้าวเที่ยงฝั่ง sweden ก็สิเป็นข้าวแลงเมืองไทยบ้านเฮาแหละเนาะ เวลาแตกต่างกัน แตกต่างกัน 6 ชั่วโมง ประมาณนี้แหละ
Ska vi prova där och ringa om det här elstödet då?
Ja, du kan göra.
Ja, men du måste ringa från din telefon.
Ja.
För du måste legitimera dig med BankID.
Och det. โอเค
Ska vi göra nu eller sen eller?
Ja, göra nu.
Ja.
จังได๋ก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เมียฝรั่ง in Sweden สวัสดีค่ะ Hej då.